ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวงัวนะครับ เกษตรกรผู้สนใจเลี้ยงงัวมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่คอกอยู่ฟาร์มตำรวจโยคือเก่าล่ะครับโยเรสบราห์มันนะครับคอกนี้เป็นคอกที่ผมนำคลิปก่อนนะครับพาชมงัว3ตัวมูลค่าหลักล้านนะครับมาให้ชมแล้ว เบิ่งแล้วเป็นยังไงครับน้ำลายไหลบ่ผมนี่บ่ต้องห่วงบ่จะออกจากคอกแล้วครับงามหลายเบิ่งจังไดก็งามบ่มีพันตีพุ่นล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้สัญญากับพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ ว่าจะให้ เจ้าของฟาร์มเพิ่นนี่คุณโยนี่นะครับ บอกเคล็ดลับความรู้การนำพ่อพันธุ์ดีๆมาผสมกับแม่พันธุ์ที่มีอยู่ให้มัน match กันให้มันได้ลูกงามคือเพิ่นก็คืองัวเพิ่นนี่เฮ็ดจังใดนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสมหวังชาแนลนะครับเพราะเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องงัวนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องนะคือเก่าครับ อันดับแรกก็สวัสดีครับ โย
สวัสดีครับครูครับ
ครับครับนี่แหละครับ เจ้าของฟาร์มโยเรดบราห์มันโตจริงแหละครับ เพิ่นเป็นตำรวจนะครับทำอาชีพตำรวจนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ตั้งใจนะครับ ทั้ง รับอาชีพตำรวจและใจรักงัวนะครับเลี้ยงงัวแถบนี้ก็ถือว่าเพิ่นล่ะครับ สุดยอดมื้อนี้ก็สิให้โยนี่บอกเคล็ดลับในการ นำพ่อพันธุ์นะครับ ดีๆมาผสมกับแม่พันธุ์เอาของกับของก่อนอันดับแรกนะครับเอาสมมุติแม่นี่ละแม่สีท้อง2 เดือนเอาแม่นี่เนาะ
แม่นี่บ่ครับ
เบิ่งจังใดครับ สิเอาพ่อพันธุ์จังใดมาผสมเพิ่นจังสีลูกคาดว่าในลูกได้ฝันเพิ่นสิเป็นจังใดน่ะนะลองว่าเบิ่ง
อ๋อ ตอนนี้ คือมัน ผมอยากได้ให้มันลึกกว่าเก่านะครับความลึก
อ๋อโหลึกบ่พ่อบ่
บ่ยังบ่พอครับอยากเอาลึกกว่านี้
โอ้ปานนี่ลึกบ่พ่อ
อยากให้มันลงมาฮอดพี่นะครับ
โอ้ อูโอ้
ครับ
อยากให้เป็นสี่เหลี่ยมมานี่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อลึกความลึก
แล้วก็อยากเพิ่มกระดูกมันขึ้นอีกครับจักหน่อย
โอ้กระดูกอุ้ยกระดูกก็ใหญ่เลยเด้นี่ แต่ว่ามันงัวตัวใหญ่เบิ่งมันก็เลยคือหน่อยซื่อๆแต่ว่าใหญ่อยู่เนาะแต่ว่าสิเพิ่มเนาะ
ครับ
พอเพิ่มพออยากได้หนึ่งลึก
ครับ
สองขาใหญ่กระดูกใหญ่
ครับ
ก็เลยเลือกพ่อพันธุ์
โนเบิลครับ
โนเบิล
458/7
458/7ซึ่งลักษณะเด่นของพ่อเพิ่นก็คือ ลึกเนาะ
ลึกตัวใหญ่ครับ
ลึกกระดูกใหญ่โตใหญ่
กระดูกใหญ่หนังหนาครับ
หนังหนานะครับ
เป็นงัวเท่าครับ
เป็นอ๋อเป็นงัวสีเทา
เป็นงัวสีเทาครับ
งัวสีเทาลูกสิบ่เท่าบ่นี่
กะ
เลือก
แล้วแต่ดวงครับ
โอ้แล้วตาดวงเท่ากับบ่เป็นหยังขอเนื้อเนาะ
ครับ ครับ
ขอลักษณะสองโอ้โนเบิลนี่ หูแล้ว
เป็นงัวเท่าครับ
สายเท่าสายเท่าสายเท่านี่บ่ต้องห่วงเรื่องเนื้อแล้วครับ เรื่องเนื้อเรื่อง ลามลึกเรื่องกระดูกนะครับ สายเท่านี่เคยเห็นแล้ว แมนเพิ่นเสียมาผสมกับแม่แดงๆนี่แหละครับ ก็ได้รุ่นนะครับ นี่คือการ คัดเลือกพ่อพันธุ์มาใส่กับแม่พันธุ์เพิ่น เป็นการที่ผู้ใดก็คาดบ่ถึงแล้วครับ <laughs> ผมก็คาดบ่ถึงว่าเพิ่นสิเอางัวสายเทามาใส่ แต่เพิ่นต้องการหนึ่งความลึก ลามลึกสองกระดูกนะครับ เพิ่มกระดูกนี่แหละเพิ่นก็เลยนำเอาพอโนเบิลนะครับ มาใส่ นะครับ ลูกก็มาต้องรุ่นกันแหละครับ ว่าสีได้สีแม่หรือสีพอคันแม่นี่แดงจัดจ้านนี่สิกระดูกใหญ่ลามลึกนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยครับ แต่ถ้าได้ พอสีเทาสายเทากับบ่เป็นหยังครับงามคือกันนะครับ พอเพิ่นงามกับบ่เป็นหยังแม่เพิ่นงามอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวนี้นะครับเพิ่นต้องการนี่คือลักษณะ ผู้ที่บีดงัวนะครับบีเตอร์งัวเก่ง เก่งบ่เก่งกับสองตัวนี่แหละครับ นี่ตัวนี้ตัวแรกเพิ่นกับตัวน้อย8 เดือนเพิ่นนั่นเพิ่นบีดออกมาแล้วสุดยอดเลยครับ นี่คือฝีมืออีหลียอมรับว่าฝีมือจริง ๆ นะครับ ครับบาดนี้สมมุติคู่นี่ มีงัวแม่แม่หนึ่ง
ครับ
สูงประมาณ145บวก
ครับ
สีแดงโบดนี่ละโบดคือกันนี่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้
ครับ
งัวคู่มันบ่เป็นลักษณะนี้บราห์มันลูกผสม นะครับ คู่อยากได้หนึ่งสมมุติคู่อยากได้คือเจ้าเบิ่งหันนี่ละ
ครับ
ลามลึก กระดูกเพิ่มขึ้นมาจักหน่อยสูงเอาสูงน้ำบานนี่
ครับ
คู่สิใส่พอใด เอาพอไทยก็ได้พ่อนอกก็ได้ตามความคิดที่ศึกษามา
ไอ้ มันก็ต้องเบิ่งพอสิสมมติว่าอยากได้สูงขึ้นก็
สูงขึ้นสูงคู่อยากได้สูงขึ้น
ต้องเบิ่งพอ
โครงสร้าง
ใหญ่ๆสูงๆครับ
โครงสร้าง
ครับ
สมมุติคู่มองไว้เดี๋ยวนี้คู่อยากได้ CY 096จังสีมันสิเหมาะบ่
ก็
คู่สิเอาพอเลือดร้อยนี่ละ
ครับ
สีมันกำลังโด่งดังเพิ่นกำลังโด่งดังอยู่ในไทยเดี๋ยวนี้
อืม
คู่เบิ่งแล้วว่า มันสิเหมาะบ่นะมาถามโยว่ามันสิเหมาะบ่กับงัวคู่ หรือมันสิจังใด
ก็ มันก็ต้องเบิ่งแม่เราก่อนครับ
แม่คู่สูง145ประมาณนี้ล่ะ บ่สูงเท่านี้หรอกบ่ปานนี้นะครับ โตกับบ่ใหญ่จังซี่หรอกเป็นงัวลูกผสมบราห์มัน
ครับ
นะครับบ่แม่นจังซี่ดอกนี่คันจังซี่นี่ <laughs> โอ้ยบ่ต้องห่วง นะ สมมุติคู่จะเอาบาCY 096มาผสมนี่ มันสิออกมาจังได แต่ตัวก็บ่เห็นอันนี้เนาะโยบ่เห็นแม่
แม่นครับมันบ่เห็นมันบ่เห็นงัวมันบ่เห็นแม่พันธุ์ครับ
มันต้องเห็นแม่อ๋อบ่เห็นแม่พันธุ์ มันบ่ลามจังซี่งัวคู่ก็บ่ลาม กระดูกก็บ่ใหญ่ นะครับ แต่คันใส่พอนอกล่ะเป็นจังไดคันใส่พอนอก
หลักๆเลยก็คือเบิ่งแม่พันธุ์เจ้าของก่อนครับ
โอ
ว่ามั้นมีจุดด้อยหม้องใดจุดเด่นหม้องใดนะครับ
อ๋อ โอ้เอาเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจ
สมมติว่ามันด้อยเราก็เอาจุดเด่นของพ่อพันธุ์มาใส่นะครับเราอยากแก้ส่วนใดนะ
อ๋อ โอ้เริ่ม อ๋อนี่คือหลักการ
สมมติว่าส่วนมาก
ผมมองข้ามไป
งัวบ้านเราตะหนอกมันสิล่ำครับ
อืม
ตะหนอกหม้องนี้มันสิล่ำหนาจังซี่
อ๋อแต่น้องมันสิมาทางหน้า
แม่นครับ
อืม
เราก็หาพอตะหนอกใหญ่ๆล่ำไปทางหลังมาแก้
โอ้ โอ้ เข้าใจแล้วตะหนอกมันสิซื้อมาจังสีจังหน่อย
แม่นแม่นครับ
นี่มันสิมาจังสีจังหน่อยเนาะบานนี้ต้นนี้มันสิไปจังสีจังหน่อยไปทางหลังโอ
แม่นครับมันจะไปทางหลัง เฮาก็หาพอที่กระหนอกใหญ่ๆแล้วก็ล่ำไปทางหลังจักหน่อยมาใส่นะครับ
โอ้ย โอเคโอเคก็เริ่มเข้าใจ
สมมุติว่าเขาสิแก่
เริ่มเข้าใจว่าเฮาต้องเบิ่งแม่พันธุ์งัวเฮาเป็นอันดับแรกเนาะ
แม่นครับ
ว่าแม่พันธุ์เฮางัวเฮานี่เป็นจังได ลักษณะเป็นจังไดเฮาอยากเพิ่มเติมตรงใด
แม่น
คือตัวนี้ล่ะนี่เพิ่นอยากเพิ่มเติมความลึกเพิ่มเติมกระดูกเพิ่นก็เอาเนื้อเบิ่นมานะครับ สมมุติงัวคู่นี่อยากจะเพิ่มความสูงเบิ่งพอใดล่ะสูงโอ้เข้าใจแล้ว
ครับเราหาพอสูงๆมาใส่ครับ
พอสูงๆมาใส่แล้วก็เพิ่มความลึกคือกันโอเค นะครับคู่คาดว่า พอมองออกพอมองออกเกษตรกรครับผู้ใดมีแม่พันธุ์นะครับให้ดูแม่พันธุ์ตัวเองก่อน ว่าเฮาจะเพิ่มตรงใดเฮามีแม่พันธุ์แม่บอกแล้วว่าสีนี่ได้เอาสีแดงได้สมมุติเนาะ
ครับ
บานี้สูงก็ได้
ครับ
แต่ความลึกบ่ทันดีกระดูกบ่ทันดีนี่ก็หาเบิ่งที่ละพอพันธุ์บาทนี่
หาพอ ลึกๆมาใส่ครับ
พอลึกๆมาใส่
ครับ
ในไทยก็ได้พ่อนอกก็ได้เนาะ
ใหญ่ แม่นแม่นครับ
พ่อนอกพ่อไทยก็ได้
มีหลายครับช่วงนี้
มีหลายเอาตามที่
นอกน้ำเขาก็มีหลายครับ
โอ้ว่านอกน้ำเข้ามาอยู่ใน
แม่นแม่นครับหลายครับ
โอเคโอเคเริ่มเข้าใจการบีดงัวคือเบิงแม่พันธุ์อันดับแรกคือเบิงแม่พันธุ์กับของเป็นหลัก
แม่นครับ
แต่ว่าของโยนี่ บ่เบิงปานใดก็ได้ดอกงัวงาม <laughs> แต่ว่างัวเกษตรกรก็เบิงว่างัวเฮามันซ้ำใด
ครับ
ก็สิเอาพอพันธุ์ซ้ำใดมาใส่ก็ค่อยก็ไปก็ได้เนาะค่อยตามลำดับขั้นตอน
แม่น แม่นครับ
บ่ว่าผสมแล้วมันสิได้โลดนะครับผสมลางเทื่อมันก็สิค่อยขยับขึ้นมา
ครับ
นี่คือจินตนาการนะครับก็เอิ้นจินตนาการ
แม่นครับ
ใส่เข้าไปในงัวเฮาออกมามันสิคือเฮาคิดบ่คือเฮาคิดบ่นะครับการ
แม่น แล้วแต่ดวงคือกันครับ
แล้วแต่ดวงนำนะครับ
ดวงดีก็ได้งาม
ดวงดีก็ได้งามบ่ว่าเฮาบีดแล้วมันสิได้งามทุกตัวก็บ่แม่นเนาะ โอเคโอเคเริ่มเข้าใจว่าหนึ่งหลักการคือเบิ่งแม่สองไปเบิ่งพอ
ครับเบิ่งจุดเด่นของพอ
เบิ่งจุดเด่นของพอว่าสิมา
มาแก้จุดด้อยของแม่
แก้จุดด้อยของแม่ได้จังใดโอเคโอเคก็ย้อนเพิ่นได้งัวงาม <laughs> นะครับ บาดนี้ถามต่ออีกอย่างหนึ่งว่า งัวอยู่นี่บ่มีตัวจอยเลย บ่มีตัวจอยเลยเฮ็ดจังใดคืออ้วนแท้
ที่แรกๆก็
สอบถาม
อาหารนะครับ
อาหารเป็นหลักอาหารเป็นหลัก
อาหาร แม่น กินดีอยู่ดี
กินดีอยู่ดีเบิ่งคอกเพิ่นโอ้ยคอกเพิ่นสะอาดสะอ้าน
กับทายพยาธิเฮ็ด
นะครับ ทายปัญญาตามอันนี้เนาะตามเขาเอิ้นว่าตามโปรแกรมเนาะ
ตามโปรแกรมครับ
ตามโปรแกรม
ครับ
ทายพยาธิใส่ยาบำรุงเข้าไปบุ้ยเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็แร่ธาตุครับเกลือแร่ครับเกลือแร่ที่ขาว
แร่ธาตุ โอ้เกลือแร่เกลือแร่นี่ขาดบ่ได้มันเป็นการเสริมเนาะ
แม่นครับเป็น
แร่ธาตุก้อนนะครับแร่ธาตุก้อนเพิ่นก็ให้นะครับแร่ธาตุก้อนกินตลอดเวลา
แม่นครับ บ่จำเป็นแต่ขาดบ่ได้
บ่จำเป็นแต่ขาดบ่ได้ <laughs> มันก็คือจำเป็นจักหน่อยเนาะอุ้ยเบิ่งงัวตัวนี้เบิ่งก้นนะครับ มื้อนี้นะครับมา ฮาโยนี่ก็คือให้ บอกลักษณะว่าแม่พันธุ์เฮาจังใดสิ ผสมกับพ่อพันธุ์จังใดเนาะเขาเอิ้นว่า breeder นี่แหละเนาะ breed งัวกับของออกมาตามจินตนาการของของว่าสิออกมาจังใดหลักการที่ได้คือหนึ่งให้เบิ่งแม่พันธุ์กับของเป็นหลักครับ สอง เมื่อเฮาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์ของเฮาแล้วมันมีจุดด้อยตรงใดไปเบิ่งพ่อพันธุ์ว่าจุดเด่นของพ่อพันธุ์เขานี่สิมาลบจุดด้อยแม่พันธุ์ได้บ่นั่นแหละครับเฮาเลือกเอาสิเป็นพ่อนอกก็ได้พ่อ อยู่ในไทยก็ได้แต่ว่าเป็น พ่อเลือดร้อยนะครับพ่อเลือดร้อยมีบ่จะอึดนะครับนำฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นนำหมอผสมเทียมนะครับเนาะก็เอามาใส่กับงัวเฮานะครับเพื่อสิให้มันออกมาตามจินตนาการของเฮาตามความต้องการของเฮา ครับมีหยังฝากพี่ตอนน้องอีกบ่โยสำหรับการบีดงัว
ก็บ่มีหยังครับก็ตามลักษณะแม่เลยครับ แล้วก็เฮาเอาพอมาแก่
อ๋อ เออเอาพอไหม
มันบ่มี เรื่อง หยังหลายครับบ่มีสูตรตายตัว
บ่มีสูตรตายตัวเนาะ บ่มีสูตรตายตัว
ครับ
นะครับเอาดวงเขามาเจียวของจักหน่อย
แม่นครับ
โอเค โอ้ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณ คุณโย่หลายๆครับที่ได้ความรู้เกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวผู้ที่นำ ผู้ที่สนใจในการบีดงัวนะครับนำเอาความรู้ที่ได้นะครับ ไปพัฒนา นะครับงัวกับของอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับซึ่งผมเนี่ยละผู้หนึงครับสินำเอาไปพัฒนาสอบถามโยแล้วก็ได้ความแนวความคิดไปนะครับเสียไปพัฒนางัวแม่พันธุ์อยู่คอกเพื่อที่ให้ได้ลูกออกมาสวยงามบ่ทอของเพิ่นหรอกแต่ว่าก็สิให้ดีขึ้นนะครับตามลำดับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับบ้านสมหวังชาแนลนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ